มีการบำเพ็ญกุศลตามวาระถ้าเป็นชาวบ้านก็เรียกทำบุญ7วัน
อืมๆ อาๆครับ
วันนี้เพิ่งถ่ายทอดเสร็จสิ้นไปนะครับ
7วัน ครับ
บำเพ็ญพระราชกุศล ครบสัตตมวาร
อืม
สัตตะนี่คือ7นะครับ
ครับ
บางทีก็เรียกว่าสัปตะก็ได้คือสัปดาห์คำนี้นะฮะ
อ๋อครับ
มีมอมะมะคำนี้ก็แปลว่าที่มันวัดเบญจมบพิตร
อืม
คือในหลวงรัชกาลที่5ประมาณนี้เป็นต้น
ครับ อืม
ในวาระต่อไปที่จะมีการบำเพ็ญพระราชกุศลเป็นการสำคัญอยู่นะครับ
ครับ
ก็ปัณรสมวานครบ 15 วัน
อืม ครับ
15 วันนี้ชาวบ้านทั่วไปไม่ค่อยคุ้นหรอกนะครับเพราะเหตุว่าเป็นวาระซึ่งชาวบ้านทั่วไปไม่มีใครสวดไปถึง15
อาๆ
วัน
อืมไป7 วัน
นะครับ ก็ 7วันก็พักแล้วล่ะนะฮะแล้วไปรอ50
ครับ
วัน100 วันเลย
อืม
ปัณรสมวานเนี่ยผมก็จะเพิ่งมีขึ้นนะเมื่องานพระศพสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ
อืม
เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เมื่อปี
ครับ
2551 นะฮะ
อืม
นี่ก็เป็น15 วัน
อืม
ไป50 วัน
ครับ
แล้วก็ไปปัญญาสัมมวานนะ
อา
แล้วสะตมวานนะ100 วันนะ
อืมๆ ครับอืม
แต่ว่าถ้าเป็นงานของประชาชน ผู้คนทั่วไปนะฮะการเก็บ ศพไว้นะฮะ
ครับ
บำเพ็ญกุศล100 วันนี้ก็นานพอสมควรแล้วล่ะนะครับก็ออกเมรุมีการฌาปนกิจขอรับพระราชทานเพลิงไป
อืม ครับ
แต่พอพูดถึงงานหลวงนะครับ
อาๆ
การถวายพระเพลิงหรือการพระราชทานเพลิงนะแล้วแต่ราชาศัพท์ที่ใช้ให้เหมาะสมกับกรณีนะครับก็ต้องทำที่ท้องสนามหลวง
ครับ อืมครับ
นะ ซึ่งแต่เดิมเคยเรียกว่าทุ่งพระเมรุด้วยซ้ำไปนะครับเพิ่งมาเปลี่ยนเป็นท้องสนามหลวงเมื่อรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมกุฎ
อาๆๆ
วิทยมหาราชนะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่จะต้องมีการปลูกสร้างพระเมรุ
อ๋อบริเวณท้องสนามหลวงในปัจจุบันตรงเนี้ยนะครับอืมๆ
ก็ ตรงกลางเนี่ยที่เราเห็นนะฮะเพราะฉะนั้นก็จะต้องมีการ รอเวลาพอสมควรเพราะฉะนั้นก็เป็นที่ทราบเป็นข่าวสารทั่วไปแล้วเมื่อ
เออ ครับ
บำเพ็ญพระราชกุศลของหลวงสวดพระอภิธรรมครบ100 วันแล้วเนี่ยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประชาชนทั้งหลายได้มีโอกาสเป็นเจ้าภาพ
อาๆ ครับๆ อ๋อ
นะครับในการบำเพ็ญกุศลอุทิศถวาย
ครับ ครับๆอา
ที่พระมหาปราสาทนี่เองแหละครับ
ครับอาจารย์
ก็เป็นพระมหากรุณาอย่างยิ่งครับ
อ้อ
กระทรวงทบวงกรมมูลนิธิสมาคม
อืม
สถาบันต่างๆแม้กระทั่งกลุ่มบุคคลก็สามารถจะมีการติดต่อแจ้งความประสงค์ไว้ที่สำนักพระราชวังก็จะได้จัดนัดหมายขึ้นไปเป็นผู้บำเพ็ญกุศลอุทิศถวายต่อไป
ครับ อืม อืม ครับ ครับ
งานพระเมรุก็จะต้อง ไปกำหนดในเวลาซึ่งพระเมรุมาตรสร้างเสร็จแล้ว
โอ้
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ